ยี่สิบ M มันคงซื่อบื้อ
โอ้โหบางคนโทรเต็มเลย
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไม่ได้หรอกไอ้มีใครมีข้าวบ้างขอข้าวหน่อยดิสี่แปดเก้า
ถ้าพี่เกตโทรติดพี่ได้เลย
พี่เกตจริงๆนะถ้าผมรู้ว่ามันเล่นแจ้งใบขนาดนี้นะไอ้ไอ้แรงแคสของมันอะผมจะเอาแม่งทั้งแก๊งซะหน่อย แม่งแคสเกือบยี่สิบคนน่ะไอ้เหี้ย
เออจริง ได้มอนเป็นไงบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยสองสามมันแบบ
โดนแขวนฟรี
แม่งโดนแม่งโดนแบนไปแล้วนี่ไอ้มอนหน่อยใช่ป่ะแม่งสรุปแม่งโปรใช่ป่ะ
ต้องมานั่ง
ไม่ไม่โปร
เอาไหนไอ้มอนโปรว่าเรียกมอนมานี่ดิ
เออแล้วสรุปมันมันใช้ป่ะกูอยากรู้เหมือนกัน
เราเล่นกันสามสิบเก้าคนพี่ไอ้มอนมันโดนแบนไปแล้ว
ไอ้โดมันโทรมาหากูอยู่ไอ้เหี้ย
บ้าอันนั้นอ่ะแอดมินบอกให้มาลาให้มาลาเพื่อนหรือเปล่า
โอ้
บอกว่ามามาลาพี่เกตก่อนจะ
เอาจริงๆไหมมันมันมันเอาจริงว่ามันมันไม่ใช่อะไรหรอกแต่สุดท้ายมันมันไม่อายไม่อายมั่งหรอไอ้เหี้ยร้องคนอื่นครับโปรเพราะตรวจสอบไม่เจอแล้วทำไงเอาหน้ามุดมุดมุดดินปะ
ไอ้ไอ้มอนไอ้มอนตอนนี้นั่งร้องไห้อยากเข้ามาเล่น
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิไอ้ภูมิคิดง่ายๆนะไอ้ด่าด่าแก๊งพวกกูโปรแก๊งแม่งขายโปรแดกอยู่เลยควาย
โอ้โห
เอาไงแก๊ง
ทำไมพูดงั้นเลยพี่
ยังขายกันเองเรื่องใช้ ซี เอ็ม ดี โปรอยู่
ขายโปรกันเทบอนอ่ะมากกว่าหนึ่งรายอ่ะไอ้เหี้ยแก๊งแม่งไอ้สัสขายกันเทบอน
ดอกนี้ดอกนี้
เอาไงแล้วแล้วเนี้ยไม่ไม่ได้คนอื่นโดนคนอื่นแฉนะแฉกันเองไอ้เหี้ย
ขายโปรตาม TikTok
ขายกันเองไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอาแก๊งกูโปรหรือเปล่าไม่รู้อะแต่แก๊งมึงขายโปรแน่อะ
รอบรอบนั้นขายเกาะรอบนี้ขายกันเอง
อุ้ย
เอาไงแล้วคนอื่นไม่ได้แฉด้วยนะแฉกันเอง
เออ
หาจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาล้อแก๊งคนอื่นเขาโปรแก๊งมึงอะตัวขายเลยแหละ
แต่ก็จริงคายมอนมันเสียเสีย timing หลายอย่างด้วยมอนอ่ะ
เซตพามาฮาเอาฮาไม่หยุดฮาแล้วฮาอีกช่วงเลย
ก็รู้แล้วไงแต่แต่สุดท้ายอ่ะมันมันอ่าเขาอ่ามึงมึงคิดดูนะถ้าสมมติไอ้มอนมันจะไปเดิมพันกับใครที่ที่ไหนต่อแล้วประวัติมันคืออะไรคนอื่นก็ต้องมานั่งกลัวว่ามันโปรแล้วเหรอ
เอาไงแขวนแขวนแขวนน้องกูฟรีไอ้เหี้ยแล้วพอน้องกูไม่นี่มาแบบ
คำขอโทษมีปะ
แก้ข่าวไม่ได้งงปามาห้า
คนมันเก่งอะนะถูกถูกก็ล่ะมันก็ต้องโดนจับผิดเป็นธรรมดา
นี่นี่อันนี้คือเพื่อนผมมาอยู่แล้วถ้าเพื่อนผมสวย
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ไหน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 
ไหนมอนเล่าดิไอ้มอนมาเล่าให้ตามฟังดิมอน
เออ
เล่าเรื่องอะไรพี่ที่ผม
นี่ไงมันมาแล้ว
ไม่อันนี้แอดมินให้มาลาเหรอน้องแอดมินให้มาลาปะ
ไม่ให้มาเกิดใหม่อะเด็
โอ้โห
ไหนเล่าดิไหนเล่าดิ
ไม่ก็ตอนแรกใช่ไหมเขาก็ตอนแรกผมผมก็นั่งเล่นนี่แหละแล้วทีนี้เขาก็เตะผมออกเซลเขามาเรียกผมไงแล้วพอแจ้งมันก็ส่งหลักฐานมาเป็นคลิปที่เคยส่งให้พี่เกตดูอ่ะพี่เกต
อืม
เห็นยังอ่ะ
เห็นแล้ว
เออพอแจ้งทีนี้มันก็บอกให้ผมทำให้ดูใช่ปะผมก็ไปนั่งหาวิธีทำเว้ย แล้วพอผมทำเสร็จถูกปะ
เออ
แล้วผมไปทำให้มันดูมันก็บอกทำไม่ได้ครับพี่ไหนขอเช็คเครื่องหน่อย ขอนู่นนั่นนี่แต่แอดมินนั่งดูอยู่แอดมินเช็คเครื่องไปแล้วนะมันบอกทำไม่ได้ครับพี่ ผมยังทำไม่ได้เลย
คือคือมันเป็นแบบนี้พี่ม่อนคือมันเป็นแบบว่ากากเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเอาบรรทัดฐานของตัวเองมามาวัดว่าแบบตรงคนคนนั้นทำได้คนนี้ทำไม่ได้
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรพี่มันบอกว่ามันยังทำไม่ได้
อ๋อมันทำไม่ได้แต่ว่ามึงทำได้มันก็เลย
ของแท้
ว่ามึงกาก
แท้จริงจริง
ไอ้ว่ามึงโปรว่างั้นไอ้เหี้ยทั้งที่ตัวเองกาก
เขาเขาบอกว่าผมเล่น FiveM มานานผมก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับ
ก็มึงกากอะไอ้เหี้ย
ผมก็เลยบอกเขาไปอันนี้มันอยู่ที่สมองหรือเปล่า
ไม่ไม่พี่เกต พี่เกต มีคน request เข้ามาเขาบอกว่าถ้าโปรจริงไอฟอร์ดไก่คิวคงไม่เสียวันละล้านหรอกเขาบอกเงี้ย
ว้ายไอ้กิริวอันนี้
โอ้ยคิริวไอ้เหี้ยกากขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้เสีย
ไอ้มอนไอ้คลิปแรกป่ะคลิปแรกเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอดูดิคลิปแรกอ่ะ
พี่เกตพี่เกต
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดอ่ะดูดิคลิปแรกใช่ไหมคลิปคลิปแรกมันคือไอ้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวกันนะ
คลิปที่อัดด้วย โอ บี เอส อ่ะคือของมันแล้วคลิปที่เหลือก็คือของผม
คือเริ่มตั้งแต่อันอันแรกอันบนเลยนะ
อืม
โอ้ยเฮ้ยไอ้มอนมึงสิงโหดไปเว้ยเฮียมึงไปสิงจนแบบเข้าข้อแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าเขายังทำไม่ได้เลยแล้วผมจะทำได้ยังไง
เอ้าเป็นงั้นไป
เป็นงานไปแล้วเขาบอกว่า ผมผมเล่นมานานแล้วเขาใช้มุกแบบนี้อ่ะพี่เกต
นี่ไงกูกำลังดูคลิปแรกอยู่คลิปคลิปคลิปใน training ใช่ปะ
ใช่ใช่ Training Star
อ๋อไอ้ไอ้จังหวะที่ที่มันจะมันมันอันนี้ใช่ปะ
เบี่ยงไม้อ่ะ
เอาเหวี่ยงไม้แล้วมันก็ตีมันอะนะ
ไอ้มอนมันตีได้ไงอ่ะพี่เกต
เฮ้ยมึงโปรป่ะเนี่ยไอ้เฮียตีแบบเนี้ยมันตีสวนได้ไงมอน
เว้ยไอ้เหี้ยปกติมันไม่ทันนะ
เออเขาเขาพูดแบบพี่ภูมิเลยพี่ภูมิอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเฮียแม่งกูไม่ได้นะแบบช็อตแบบนี้กูไม่โอเคเลยแม่งโปรแม่งเอาโปรไปใช้ที่สตาร์ทาวน์ไอ้เหี้ย
เออเขาพูดแบบนี้เลยนะแล้วเขาบอกเขาเล่นมา
นี่ช่องนี้
เขายังทำไม่ได้เลยนะ
เออ
เอ้ยเขาลืมไปเปล่าไอ้ยุคทิกมันเพิ่งมามียุคนี้นะมันก็เริ่มพร้อมกันไม่ใช่เหรอยุคทิกอะ
ช็อตยก อ่ะแล้วก็อันนี้
ไอ้นี่ตกข่าวแน่เลย
ไอ้นี่ไอ้นี่มันมันเล่นมา FiveM สิบห้าปีที่แล้วเปล่า
แล้วก็คลิปที่สองใช่ปะคลิปนี้มึงอัดเองใช่ปะมอน
ใช่
อ่ะ
ที่เหลือผมเป็นคนอัดแบบมุมมองคนทำแล้วก็มุมมองคนโดนนะ
อ๋อ
ก็คือกระจ่างแจ้งอ่ะ
นี่ไง
พอผมส่งคลิปนี้ให้เขาดูเขาบอกมาทำให้ดูหน่อยครับ ผมว่ามันทำไม่ได้นะ ผมยังทำไม่ได้เขาพูดว่าผมยังทำไม่ได้อะ
นี่ไงก็มึงก็แก้แล้วไงใช่ไหมนี่ไงภาพนี้ไง
เออแล้วเขาพูดว่าผมยังทำไม่ได้เลย ผมงงมาก
นี่ไงก็ตีขัดได้อะก็ปกตินี่แล้วก็มุมมองมึงก็อีกอันหนึ่งอันที่ไอ้เมื่อกี้มุมมองของอีกคนที่โดน แต่อันก็คือมุมมองมึง
สี่แปดสี่
ใช่ป่ะน่ะ
โอ้สรุปโดนแขวนฟรีเฮีย
โอ้โดนแขวนฟรีแล้วผมทำอะไรได้บ้างเนี่ยผม
ให้เขาเลย
แจ้งคืนเขาแจ้งเท็จได้ไหมล่ะ
ใช่ปะ ส่งไปมาส่งมามาแต่รวมได้ให้เขา
นี่ไง นี่ไง ก็ได้อ่ะก็ตีได้อ่ะ เย้ยมึงอยากไปหาเล่นอะไรโหดๆแบบนั้นรู้ป่ะน้อง เออวางมือได้แล้วเดิมพันอ่ะให้คนอื่นเขาได้แบบได้เฉิดมั่ง
แต่วันแรกที่เขาเข้ามาเล่นกับผมพี่รู้ป่ะ ผมเจออะไรอ่ะ
เจออะไร
ต้องเรียกฟอร์ดอะไรมาคุยด้วยวะ ก็คือผมตีเขาไปถูกป่ะแต่ไม้ออกผมเป็นไม้ยืดอ่ะ ผมตีเขาทุกไม้แต่ไม้ผมเป็นไม้ยืดอ่ะ อ่ะผมบูใช่ป่ะแล้วผมตีไปแต่เขาสามารถแทงผมได้อ่ะ
อ๋อ แรกๆอ่ะนะแต่ก็นั่นแหละเนาะมันอย่างอย่างที่บอกกันแหละ
ยอดมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะ แต่จริงๆมึงก็มึงอย่างที่บอกกันแหละมึงก็ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะจะไอ้นี่หรอกจะโดนหรอกกูพูดตรงเลย เสียผลประโยชน์เสียนี่ด้วยเสียชื่อเสียชื่อด้วยอันที่พูดตรงเลยนะ
แล้วเขาไปหาเอาหลักฐานใครมาบอกไม่รู้ว่าผมโปรมีโปรในเครื่องอะไรของเขาก็ไม่รู้ มั่วไปหมดอ่ะ
แล้วมีปะแล้วมีปะ
ไม่มีนะแอดมินเช็คแล้วอะไรเขาเขาเข้ามาเช็คเองด้วยนะ
โอ้โห
ผมอุตส่าห์ให้เขาเข้ามาเช็คนะ พอเขาไม่เจอแล้วผมทำได้เขาบอกโอ้ไม่เชื่อโปรแน่นอน
ใช่เหรอเข้ามาเช็คแล้วก็บอกไม่เชื่อโปรแน่นอนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาร้องนี้แหละ
อะไรเพื่อน
มีข้าวไหม
เป๋า
หนึ่งสามเก้า
เดียวอะไรนะ
หนึ่งสาม
พี่มอนพี่มอนอันนี้ใครพูดเหรอหน้าอายจริงนะหน้าอายจริงนะใครพูดอ่ะอันเนี้ย
โอ้โห ทางน้อง
เหมือนตัวตลกอ่ะเหมือนตัวตลกอ่ะโอ้พวกตัวตลกนี่หว่าไอ้เหี้ยควยตัวตลก
ก็มันให้เข้า
นี่คืออะไรวะ
เข้ามาดูหมดอ่ะ
มันในนี่ไงมัน
เอ็กคิริวปานามา
มัน
ใช่พวกที่เขาบอกว่า
ไอ้มอนไง
ที่อวยกันเองป่ะพี่ใช่ไหมใช่ไหมพามาหา
เชี่ยไม่
ไม่รู้โหดไม่โหดอ่ะเมื่อวานหลังไฟที่มันไฟแพ้จบไป เอ ดี เหลือสิบอ่ะโอ้โห
ก่อนก่อนเหลืออะไรยี่
ไม่
ตีก่อนนะจะได้เอาช็อตไปให้พี่ต๊อดดูเผื่อได้เป็นเด่นบ้า
เอาไว้นี่เปล่าเขาเขามาเพื่อทำสงครามเปล่าเขาไม่มาเพื่อชุบชุบชุบเพื่อนเปล่ามึงเข้าใจผิดเปล่า
ขอขอเอาช็อตหน่อยนะเผื่อได้เป็นน้องรักพี่ต๊อดโหขอเอาช็อตหน่อยนะเผื่อได้เป็นน้องรักพี่ต๊อด
ไอ้คิริวขอข้าวหน่อย
เลียพี่ตั้หน่อยเว้ย
ไม่มี
ขอเลียขาหน่อยพี่ต๊อด
เจ็ดเจ็ดสอง
ไม่มีพี่
ไอ้บอสไอ้บอส
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรเรา
ม่อนเล่นเดิมพันกับ อาร์ อาร์ ไม่เห็น อาร์ อาร์ มันจะมาร้องโปรเลยงงกับพวก
กูว่าสภาคนมี peak time ใหม่นะตีสองมันไม่ใช่ peak time แล้วนะจริงๆอ่ะ
พี่เกต ช้าแบบนี้ใช่แผนต้มเปื่อยพี่
แต่มันตีสองมันคิดว่าเรา
ถูกปะ
ไอ้ไอ้นี่แผนต้มเปื่อย
หรือเปล่า
ตั้มตั้มรอสับตีต่อยดิ
ภายในกี่โมงตีหนึ่งครึ่งใช่ปะ
ใช่พี่
ไอ PK ท่อน้ำเลี้ยงไม่เอาของให้มันเปล่า
อุ้ย
อะไรนะ
เปิดแล้ว
ไอ PK ท่อน้ำเลี้ยงไม่เอาของให้มันเปล่า
โอ้โห
ใช่
ก็เลยเข้ามาเล่นไม่ได้
ใช่หรอ มึงจะไปพูดขนาดนั้น บางทีเขาไม่ได้เอาให้เปล่า เขาจะมาให้ทำไมเขาเป็นประชาชนมึงบ้าเปล่า
แต่เขาแจกของทั้งแก๊งเลยนะ
ลงรูปได้ลงรูปได้ไหมลงรูปได้ไหม
ใช่หรอ
หรือ
มึงมีเหรอ
ประกอบไหม
มีรูปด้วยเหรอขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อย
ไหนมึงมีจริงอ่ะนะกูขอรูปหน่อยดิ
หน่อยลงทวิตหน่อย
เวอร์มึงคงไม่มีหรอก
ท่อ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 ใหญ่เลย
หรือเขาอยู่ในแก๊งปะ
เออไม่รู้สล็อตที่สี่สิบเอ็ดหรือเปล่าพี่
เขากูว่าแม่งแบบลงทุนแบบเขาเรียกว่าอะไรลงทุนผิดที่นะแบบเนี้ยกูบอกเลย ลงทุนให้
เหมือนป้อนยาไอ้ควายอ่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
คือเอาง่ายๆนะให้ไปกี่กี่ทีหรืออะไร ผมว่ามันก็น่าจะผลลัพธ์ก็ตามที่เห็นแหละ ไม่ไม่ว่าไม่ว่าพี่เปากับพี่ต๊อดจะดัน
มีเหรอ มึงมีรูปเหรอม่อน
แปดร้อยแล้ว
มึงมีเหรอ
มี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 
ทวิตเลยทวิตเลย
ไหนไหนเบอร์สี่สี่ดิไหนขอดูเบอร์สี่สี่ดิ
ได้ได้พี่รอผมแป๊บนึงนะ
เอาไม่จะบอกว่าจำหน้าเซตนี้ไว้นะ เดี๋ยวหลัง story น่าจะไม่เห็นหลายคน
โดนเขียนทิ้งแล้วโดนเขียนทิ้งแล้ว
น่าจะโดนเขียนทิ้งหลายคน
อันนี้มันแปดร้อย
ไม่อาจจะไม่ได้เขียนที่เราอาจจะออกเองเพราะว่าหลอกพวกโง่ๆในเอ็มดีดัน
รออะไรได้ได้บูธฟรีนะมาเล่นมาเล่นแป๊บเดียวได้บูธฟรี
เอ้ยแต่กูบอกให้นะ Diamond Head ไม่มีไม่มีแบบโปรโมชั่นแบบดันอาวุธฟรีแล้วออกแก๊งนะไม่มีนะ
ไอ้คนในประเทศเพิ่มนะ
โลโลคนแปดร้อยคนแล้วนะ
เออไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัว
อย่าอย่าหวั่นอย่าหวั่นไม่ต้องหวั่น
ไม่มีไม่มี
แปดร้อย
อย่าหวั่นไหวแม้หวั่นมาก
ผมลั่นให้เอง
เฮ้ยพี่เกฟผมไม่น่าไปปั่นเขาให้เตะมือออกเลยเฮียเสียดายคนฝีมือดี
เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่หรือว่าผมดู
มึงเอาไปเป่าหู
เดี๋ยว
ๆโดนพูดหลอกนิด
แป๊บนึง
หน่อยเอามือออก
อยากอยากเห็นในทวิตอะพี่โอ
ต่อแถวเลยเหรอ
ต่อแถวเลยทั้งแก๊งเลยมั้งพี่
เฮีย
มีมีในทวิตไหมพี่มอนโหอยากเห็นในทวิตอะพี่
อยากเห็นนะรูปเป็นไง
ไม่ได้พี่
มีมีในทวิตไหมพี่
เออเขาอาจจะซื้อของกัน
ได้หลาย
ไม่พี่มีในทวิตไหมพี่
ในในในทวิตขอในทวิตหน่อยได้ไหม
ได้ไหมพี่
ขอขอในทวิตได้ไหมพี่
ไม่ ไม่เขาเขาอาจจะซื้อของกันเขาไม่ยุ่งหรอกกับแก๊งมึงมาเออใช่ใช่
พี่ให้พี่เกตบรรยายแล้วกัน
เออ มันเขาอาจจะแบบแค่แบบซื้อของกันเปล่าประชาชนกับแก๊งซื้อของกัน
อ๋อเขาเขาได้ก่อเยอะเนาะ
เออนี่ไงอ๋อแจกเกาะไอ้ยซื้อเกาะเหรออ๋อเขาน่าจะซื้อเกาะกันคนละยี่สิบสามสิบตัวเปล่า หรือเขาแจกอะไรแจกไอ้พวกข้าวอย่างนี้เหรอ
มันแจกข้าวมั้งพี่แต่
ลงทานลงทาน
รูปมันสีเทาๆ น่าจะข้าวจานใหม่แหละ
อืม
สเต็กหรือเปล่า
น่าจะเป็นสเต็กเกาะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ลงลงทานเปล่าลงทาน
มันมันขอขึ้นหน่อยเดี๋ยวมัน
โอ้เปิดโรงทานเลยเหรอ
มันเช็คขึ้นเดี๋ย
ไปนอน
เอาจริงนะถ้าถ้ามึงเห็นเห็นกูพูดจริงนะถ้าสมมติว่ามึงเห็นอยู่แล้ว แล้วถ้ามึงจะมี story กับมันหรืออะไรแล้วถ้าแบบกิฟของแบบยืนแบบอย่างเงี้ยมึงจริงๆมึงถามได้เลยนะเท่ากับเหมือนก็อยากมีก็ต้องมีปัญหากับเราเหมือนกันอะถ้างั้นอะ
อุ้ยเชียพีเค
เพราะว่ามันเป็นแค่เพราะว่ามันเป็นแค่ประชาชนไง
ซวย
ใช่เป็นประชาชนเหมือนช่วยเหลือ
แก๊งไอ้
ต่อ
ไม่ยุ่งอยู่แล้วนี่
ต่อให้มึงมี story หรืออะไรก็ตามอะเขาเอาข้าวมาให้หรือช่วยเหลือ หรือว่าเฮียอะไรก็ตามแบบขอความช่วยเหลือ
ไม่ พี่มันจะเข้าแก๊งทำไมมันเล่นไม่เป็น
อุ้ย
โอ้ย
เฮียงานนี้ไอพีเคหัวงอกซวย ไม่ได้ซวยธรรมดาซวยมาก
สวย
พี่เกตผมโดนแขวนพี่ผมโดนแขวน
แขวนคออะไรนะน้อง
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้ใครขับ
เชือกให้นะเดี๋ยวผมตัดเชือกให้นะพี่ล็อกเดี๋ยวตัด
มาเสียงอ้วนจัด
พี่โดนแขวนช่วยพี่หน่อย
ไอ้ยิวตัดเชือกให้ล็อกหน่อยดิ
เมื่อกี้ใครบอกกูเสียงอ้วนไอสัตว์ฮะ
เปล่าเปล่าครับพี่เปล่าครับ
ไม่ถ้าถ้ามึงว่ามันเสียงอ้วนก็ไม่ต้องดักตัดเชือกหรอกเดี๋ยวก็ขาดละเชือกอ่ะ
โอ้ย
โหโห
เปียกมาให้กับพี่ไหมน้อง
ผมไม่เอาพี่ไม่เอาผมตัวผอมพี่เดี๋ยวพี่
หนักสี่แปดสูงร้อยเก้าสิบ
พี่ เกตพี่เกตพี่เกต
ฮะ
พี่เอเทสดีจัด
พี่พี่พี่ว่า SMD จะกลับขึ้นเป็นแก๊งหัวเมืองที่เขาใฝ่ฝันได้ตอนไหนพี่ ผมว่าเขามีหลายภารกิจที่ที่ต้องทำเลยนะหนึ่งคือชิงสีสูทสีดำจากไรลักษณ์ที่ไม่น่าจะมีทางทำได้ เป็นไปไม่ได้เลยดีกว่าสองเล่นกิจกรรมทุกอย่าง เพราะว่าคนในแก๊งมันอะปัญญาในการเอามาเล่นกิจกรรมทุกกิจกรรมยังทำไม่ได้เลย แต่ว่าจะมาฝึกจะมาอะไรแล้วแล้วมันจะมาชนะเราได้ไงวะ
นี่นี่ดิ
ธนาคารใหญ่ไม่หนีหัวซุกหัวซุนให้เหตุผลว่าอะไรพี่
เป็นดิ
ตอนที่เล่นกับเรา
ไอ้อะไรนะของของไม่พอเหรอหรืออะไรวะ
ของไม่พอ
เออ
แล้วก็มันก็จะด่าว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้มีปัญหาเยอะ
เออแบบมีปัญหาเยอะ
ที่ไหนได้ก็คือ
แต่ทำไมกูถึงเขามาเล่นได้อ่ะ
เออแต่แต่ตัวมันเองนั่นแหละที่เป็นปัญหา
ไม่เล่นหรอกเดี๋ยว โดนแจ้งไปไม่เล่นหรอกไม่เล่นหรอก
ไอ้ไอ้เหี้ยยุคแต่ประเทศแจกเพลเล่นน่ะอะแจกเพลเล่นกันร้านอ่ะ
ลำพังแม่งเป็นไปเล่นกับไรลักก็ก็จะมีปัญหาเขาอยู่ในอีควาย
ไม่ ไม่มีของเล่นน่ะไอ้เหี้ยพี่เกตบังคับเล่นแค่เพลนอ่ะเกาะไม่แจกอะ
หล่อไหล DMH เหมือนพวกนักรบบางระจันอะยอมหักไม่ยอมงอ
กูยังได้ล้านเลย
ต้องเล่นนะต้องเล่นนะ มามาแจกเพลนแก๊งอื่นเขาแจกเกาะโอ้แต่วันนี้แจกเพลน
ไปดูดูดูในทวิตดูในทวิต
แต่วะ
ไอ้ตามหัวเมืองอ่ะไม่รู้เป็นได้ไหมนะ แต่แก๊งหัวควยตอนนี้เป็นอยู่อ่ะ
โอ้โห
โคตรกากเลยเฮียแม่ง
ก่อน
อย่าว่าแต่แก๊งหัวเมืองเลยเผลอๆตอนนี้โดนสาวบางโพอ่ะน่าจะกากขนาด
ก่อนก่อนจะเป็น
ไม่ ไม่ไหวหรอก
ก่อนจะเป็นหัวเมืองฟาร์มให้เป็นก่อนไอ้เหี้ยวันวันๆนั่งแบมือขอตังค์เขาอย่างเดียวอะ
อุ้ย
ต้องตี
ถ้าถ้าถ้ามันจะขึ้นขึ้นขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อไม่มีไม่มีไทเบิลเฮดในเนี้ย มันขึ้นไม่ได้หรอก
สีโดนเขาไล่สีหัวซุกหัวซุนไอ้เหี้ยต้องไปใช้สีน้ำเงินเผื่อๆต้องไปเรียนฮิโรชิมาใช้ด้วยมั้งน่ะสีกลมอ่ะ
ฟังฟังกูนะฟังกูนะทำทรงเดิน story แข็งแกร่งไอ้เหี้ยไอ้ไรลักไล่แบบไอ้ไรลักพร้อมไล่นิดเดียวไม่กล้าตีเขาทุเรศ
ไล่เหมือนหมูเหมือนหมา
ควยทำเป็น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 แข็งไอ้ควยกล้าตีเขายังไม่กล้าตีเลยลำพังไอ้ SMD หญิงที่ก่อนหน้านี้แตกแล้วตอนนี้มีมาแล้ว ก็ยังปกทำเหี้ยอะไรเขาไม่ได้สักอย่างทุเรศจัดเลย
ปกป้องได้ไหมพี่ตั้มนะปกป้องได้ไหม
ขยะ
โอ้จะไปปกป้องใครอ่ะตัวเองก็แย่ตัวก็ไล่สีอยู่เลยมึงจะ เอ็ม ดี ไปปกป้องจากไรลักษณ์อะนะโอ้
ไม่คือกูบอกเลยนะเหมือนทำทรงวาง story แข็งแกร่งไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์มึงฟังไว้
ว่าเขาฟังอยู่เลยเหรอ
ฟังรู้รู้
ที่พูดเขาเขาฟังอยู่เลย
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นดิ้น
ไงที่กู
ตอนนี้
ดิ้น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 
ตอนนี้ฉุนจัดเลยนะ
ผมว่าเขาไม่น่าจะทำแบบนั้นหรอกมั้ง
ตอนนี้ฉุนจัดเลยลมออกหูเลยเดี๋ยวไอ้ตั้มเจอกูในไฟเดี๋ยวก่อนกูแพ้กูปั๊มไปก่อนเลยแหละ
ด่าด่ากูเยอะสุดสุดท้ายก็ขี้ตีนไอ้เหี้ยสู้สู้คนในแก๊งกูไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ยเอาเอาแบบว่า
มาด่าเราพังเลย
เอาตัวแบบว่าทำเป็นมีมีเขาเรียกอะไรพวกชื่อเดิมพันใช่ปะที่มันแบบฟอร์ว่าตบพวกไอ้ฟอร์ดพวกอะไรได้สุดท้ายแบกได้ปะทำอะไรไม่ได้ ตัวแข่งตัวคุยอะไรเหี้ยกระจอกไอสัตว์กองไว้ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยเอามาแล้วไฟไม่ได้ชนะเหี้ยอะไรเลย
ต้องเอาเนี่ยที่มึงกลับมา
โวยไม่ต้องคงมันคงอยากเจอชุดไอ้ชุดแบบไดมอนด์เฮดแบบ
สบายจัด
มาก็ช่วยอะไรมันไม่ได้หรอก
แบบไปแบบหน้าแลนไปให้ไปหาเรื่องไปอะไรอย่างงี้แบบนั้นเหมือนเดิมเหรอไอ้เหี้ยเนี่ยกับเรื่องแค่ชนรถอะกล่องซ่อมหนึ่งกล่องมึงให้มันไม่ได้หรอกูถามหน่อยตัวส้นตีน
ไม่ก็ก็มันอยากมีปัญหา
พี่เกต เอยเล่หมด
เออมันอยากมีปัญหาไง
บายโกมีคนดีคนเดิม
เล่น สตอรี่ที่อะไรไม่มีเงินซื้อกล่องกูเหลือจะเชื่อ
มีกาชาใช่ปะเอ้ยมาเอาเลยครับพี่มาเอาก่อนเลยครับ
เอาไปเลยครับพี่สิบ เอ็ม
ไม่ตอนไม่มีกาชาพี่เกตครับ สาม เอ็ม ได้ไหมครับพี่ จาก ห้า เอ็ม พี่ลดได้ไหม
โอ้ยนึกว่า
โอ้พอพี่พอพี่กาชาปุ๊บโอ้โหยืดอกเลยอ่ะมาดิมาดิ
ปากมีเสียงไอ้เหี้ย
เอาเอาไงกาชามาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นคนละคนน่ะ ก่อนหน้านี้ สิบ เอ็ม ห้า เอ็ม ยังให้ได้ กาชามาปุ๊บโอ้กล่องซ่อมสองมะนาวไม่ซื้อให้หรอก
แก๊งแก๊งนี้แก๊งนี้ผมเดินด้วยกาชานี่หว่าจัดเลยนี่หว่า
กูอยากรู้เนี่ยคนคนเติมกาชาเดี๋ยวจะเติมให้พวกมันมาเล่นได้อีกสักกี่ story เนี่ยคนเติมไม่ออมหรอ
มีรางวัลให้น้อง
เติมแตงโมขนาดนี้เหมือนบริจาคหญ้าให้ควาย
ให้ใครอะ
ไมกี้
ใช่หรอ
สปอนน้องไหมใช่
ได้น้องมาเข้ามาหรอ
ใช่
โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่เกตแต่ผมพูดตรงๆนะผมไม่เคยเล่น story ที่ไหนแล้วเจอควายขนาดนี้มาก่อนเลยผมพวกเล่น story ไม่เป็นอ่ะ
จริงนะเว้ยเหมือนกับกูตี
ไปเล่นที่นู่นอ่ะว่าเคียวสวยเล่นไม่เก่งแล้วนะโอ้ย
อันนี้แต่ควายสวยอ่ะบอกให้
ไอ้เคียวสวยมันยังจับตัวหลุดเราได้มันยังทำอะไรไม่ได้
เออมันยังแบบเล่นแบบเล่นเนี่ยนะอันนี้ทำพี่ขนาดอุ้มเราไม่ยังยังปล่อยศพพวกเรามาชนะไฟชนะไฟที่บ้าน
ไม่กล้าอุ้มต่อกูเหลือจะเชื่อไม่กล้าอุ้มต่อต้องทิ้งศพทั้งที่เป็นคนชนะไฟอ่ะโอ้โหกูเพิ่งเคยเห็น
เดี๋ยวให้ไอ้เคียวสวยสอนเชิงแม่งหน่อย
เล่นกันมันก็สนุกดีนะพี่
เคียวสวยมันยังจับตัวหลุดจับอะไรได้นะถึงมันจะสู้ไฟไม่ได้อะ
มันกล้าเล่นแต่นี่มันไม่กล้าทำอะไรเลยมันรอคำสั่งอย่างเดียว
มันไม่กล้าทำอะไรหรือมันทำอะไรไม่เป็น
มันรอมันรอคำสั่งอย่างเดียวแบบ
สั่งมาก็สั่งมาตายหรือเปล่า
ผมเห็นมันทำแต่ละอย่างโง่ๆกันเลยนะแบบควายอ่ะเอาควายมาเล่นอ่ะ
โคตรกระบือเลยนะพี่แกเนาะ
อืม
พี่อะ เอ็ม ดี แม่งเบื่อ
รอแบบว่าเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก็โดนท้าหนึ่งหนึ่งหรอกพี่เกต
วันนี้มีคนโดนท้าไหมอ่ะ
มันกลับมาอีกแล้วเหรอยุคท้าหนึ่ง
ใครวะใครวะไอ้นั่นไอโรมเหรอตัวตัวไหมล่ะตัวตัวไหมล่ะตัวตัวไหมล่ะว่าอย่างงี้เอามาดิตัวตัวไหมล่ะ
หนึ่ง เอ็ม ดี ตัวจริงอ่ะ
เอ็ม ดี กลับมายุคนี้แล้วเหรอยุคท้าหนึ่งหนึ่งโอ้ยกลัว
หนึ่ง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 ไหวเลย
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งเสร็จก็มาร้องไอมอนโปเอ็กไอเหี้ย
เออกูนึกว่าจะมีตั้งแต่ เอส เอ็ม ดี What ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปียกชอบหาหนึ่งหนึ่ง
อะไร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 คนละอย่างคนละอย่างอะไรเกี่ยวอะไร
อ๋อไอ้จำได้จำได้ที่ไอ้เปียกมันหนึ่งหนึ่งที่วอตไงที่มันไปมวยหนึ่ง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 หมัดชนะไงใช่ป่ะเปียก
คนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างแล้วแม่เขาพ้นหาต่อยทำไมผมไปต่อยครับพี่อะไรเนี่ย
ไม่เปียกร้อนอะไรล่ะ
เออไอ้เปียกเปียกแต่มึงชนะไม่ใช่หรอไม่เป็นไร
แต่หนึ่งหนึ่ง
เออมึงชนะได้ได้มากี่เอ็มก็ไม่รู้
เออเอ้าอะไรเนี่ยแขวน
เออ
สีม่วงอ่ะ
ก็ชนะอยู่
อะไรเอ้านานแล้ว
ชนะอยู่พอพอเราแพ้ไอ้พอเราชนะอีกวันสองวันเราก็โดนกระทืบไง
รอเฮียอะไรอ่ะมีหัวสู้หัวสุดเลยแหละ
เออรออะไรล่ะแม่งเอ็นยาไม่โคตรขี้แค้นอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมันเห็นขี้แค้นไหมพี่เดี๋ยวมันเห็นที่วิสตาร์ก็ขี้แค้นนะผมว่ามันก็เหมือนกันแหละพี่ถูกปะล่ะ
เออมันก็เป็นวัฏจักรของ FiveM
ถูก
เออการอยู่สูงมันมันจะกดคนต่ำๆมันก็เป็นวัฏจักรของ FiveM กูถามหน่อยแล้วถ้าสมมุติว่าพวกแก๊งที่มันต่ำๆขึ้นมาเป็นแบบโนหนึ่งมึงจะไม่มากดว่ากูหรอกกูไม่มีหรอกแบบพระเอกอะมึงไปบวชเถอะถ้าแบบนั้นน่ะไอ้เหี้ย
ไม่พี่เกตจำได้เวลาที่มันจะคุมลูปลูปอะไรแล้วโดนเรากระทืบอะ
เออตอนแรกอะกูยังตอนแรกอะที่ยังไม่สร้าง Diamond Head อะมึงรู้ไหม เอส เอ็ม ดี อะมาทำตอนแรกอะปูนก็จะคุม loop นั้นตู้แดงก็จะไม่ให้ใช้อันนั้นก็จะทำนั่นแหละพวกกู
คุณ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 
พี่เกต
มันดูเยอะป่าวะไอ้เหี้ยนี่ดูเยอะป่าวะ
กูเลยมาสยบแม่งเนี่ยแหละไอ้เหี้ยถามไอ้ตั้มเด
ไอ้ฟิกไปกดเงินแลนด์มันอะมาเรียกเงินไอ้ฟิกอะจำได้ไหมที่กดเงินเอา
ไอฟิกไอฟิกไปกดตังค์แม่งก็ไปเรียกเงินอ่ะ
มันดูเยอะไปเว้ย
มันบ้าขึ้นไป
เล้าหมูมันเอาด้วยไหมเนี่ย
รออะไรอ่ะไอ้เฮียมีมีปากเสียงกันที่ที่ไอ้มันกดเงินหน่อยปุ๊บแม่งมาแทงกูที่แลนเลยกูจำได้กูโดนแม่งแทงที่แลนเลย
มันจะคุมสองที่มันจะคุมเล้าหมูไก่นี่ตึกตึกอันเนี้ยตึกหลงไหลมันจะคุมสองที่เล้าหมู
โอ้โห
โอ้โหแม่งจะเปลี่ยนจากตึกหลงไหลเป็นตึกหลงทางงงจัดเลยอ่ะ
โอ้เหมือนกันเลยนี่หว่าเงี้ย
พี่ฤทธิ์พูดเป็นเล่นมันเคยคุมนะผมพูดจริงๆนะแต่ก่อนขนนะตึกนั้นอ่ะ
อ่ะแล้วพอพอแล้วพอมีไดมอนด์เฮดมาแล้วเป็นไงอ่ะ
ไว้อายตายเลยอายตายเลย
ใครหายเป็นไงล็อก
เออแล้วมีไดมอนด์เฮดมาแล้วได้คุมไหมล่ะ
มันสภาพมันก็อย่างที่เห็นนะครับ
ใครอยู่ยุคแรกรู้นะเอ็มดีคุมตึกปูนใครไปจกโดนแทงอย่างเดียว
อ่ะแต่วีรกรรมเด็ดของไอ้เนี่ย เอส เอ็ม ดี นะครับ ไม่เข้าเมืองมาเล่นออกเมืองพร้อมกัน
อุ้ยตอนผมเข้าเมืองมาผมเห็นมันตัวลอยอยู่โรงพยาบาลคืออะไรพี่งงจัด
มันน่าจะเมาบ้างเนาะเลยเหรอ
แม่งตัวลอยอยู่ในโรงพยาบาลไอ้เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยโดนตามล่าแม่งตอมอโรงพยาบาลซะเลย
พี่เกสแต่ story นี้มันมันเล่นแจ้งไปเราใช่ไหม เดี๋ยวตอนจบ story ผมว่าน่าจะส่งทอบอตอนนี้น่าจะมีประมาณสองสามคนละ
อุ้ย
ในรายชื่อน่าจะมีละ
ระเบิดลูกเล็ก
กำลัง
ลูกเล็ก
หลุดหลุดเรื่อยๆหลุดเรื่อย
เล็กจ่าเลยอ่ะ
ลูกเล็กลูกเล็ก
มึง
หรือจะเอานิวเคลียร์ล่ะ
อุ้ยระเบิดแฟ
ๆโอ้ยไอ้ไอ้มี่มีนิวเคลียร์นะไอ้
นิวเคลียร์
นิวเคลียร์
อเมริกา
เอ้ยมีนิวเคลียร์ด้วยเหรอทำไมไม่บอกกันบ้าง
เอางี้ถ้าถ้ารีวายพร้อมพีชีพอ่ะแก๊งในสตาร์ทาวน์ผวาโอ้หวานกันหมดอ่ะ
ไม่เป็นไอ้รีวายมัน
โอ้รีบแจ้งไปอ่ะมึงรีบแจ้งไปอ่ะ
ไอ้รีวายไม่
เล่นแจ้งใบพี่กู story ยังไม่เริ่มจะแจ้งใบพี่กูแล้วเออ
มันชนตำรวจไม่เอาใครอ่ะ
มึงไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขามันร้องอีกนะ ตอนเนี้ยกูบอกมึงไปพูดไปหยอกล้อมันมากๆเดี๋ยวมันร้องอีกนะไอ้เหี้ยจะไปล้อมันมากเดี๋ยวมันบ้านะมึ
ไอ้รีวายอ่ะถือพวกแบบนิวเคลียร์พร้อมระเบิดอ่ะ
มันจะ จะว่า
อย่าพี่อย่า
เอางี้เอารีวายหรือบักมี่บักมี่มีอะไรบักมี่มีมีบอกว่ามี่มีนิวเคลียร์นะนี่
มีมีนะนักรบบางระจันมีของใหญ่นะผมบอกให้พวกปืนใหญ่อะมีนะมีนะ
มีพวกบางระจันนะ
พวกมึงมีการสนพร้อมกันแล้วเหรอ
เอาง่ายลูกลูกนี้ไม่เคยโดนอ่ะ ไปไปประมาณกี่คนมี่ไอมี่อยู่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้มี่มีอยู่ติดสาว
ไอมี่ไอมี่บอกผมมันมีปรมาณูอ่ะถ้าไอ เอส เอ็ม ดี มันยังไม่รู้เรื่อง
เยอะนะปรมาณูล้างล้างบางนะผมพูดให้นะผมรู้ได้มี่อะล้างบางนะผมบอกจริง
อุ้ยยอมหักไม่ยอมงอ
แต่เอาเอาแค่ story ปัจจุบันก่อนก็ได้ถ้ามันยังไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
แต่ว่าแผนต้มเปื่อยเขาได้จะได้ผลแล้วนะผมหิวข้าวแล้ว
ไม่ให้มันต้มไปเถอะเดี๋ยวมันก็โดนเหมือนเดิมอ่ะตีสองตีสามเวลาอุ้มง่ายเลย
หัวแก๊งโง่คนตามก็โง่อะตามระเบียบ
โง่จริงๆนะกูบอกเลยเหมือนโง่อะ
แล้วใครเป็นคนสั่งไฟมันวะไอ้เอ็มดีตอนเนี้ย
ด่าไป งูโอ้ยทุกตัวเก่งทุกตัวอีโก้ทุกตัวบอสทุกตัว
อุ้ยกางเกงเทารองเท้ากุชชี่
มีวันนี้ที่เราพูดแบบนี้วันเนี่ย
แบบแบบนี้เลยแบบนี้เลย ตรงรุ่นตรงรุ่นกางเกงเทารองเท้ากุชชี่
เฮ้ยคิวพี่รองเท้าใหม่น้อง
ตามตาม
ครับพี่
ไอตอนนั้นอ่ะ ที่แจ็คบอกถ้ามีแบบ story ใหญ่ๆมาแบบสะกิดนะดีนะที่เราไม่ไปสะกิดไม่งั้นมามาซึมน่ะ
ก็ผมบอกแล้ว story ใหญ่ที่ที่แบบพอเป็นไปได้คือคือกับไรลักษณ์เท่านั้นคือ
เออ
SMD หางแถวไปแล้วปลายแถวแล้วไอ้เหี้ยในในสตาร์ทาวอ่ะชื่อแม่งอ่ะ
ตีกับ Triple X
เล่นด้วยนั่นน่ะตอนเนี้ย
เออ
ตีกับ Triple X ยังมีลุ้นกว่าไอ้แก๊งเชียนอีก